สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำประจำสัปดาห์วันอาทิตย์ที่ 20 มิถุนายนนะครับสำหรับทองคำต้องบอกก่อนเลยว่ามีแรงกดดันจากแรงขายหลังจากที่ทางเฟดเนี่ยมีการแย้มๆมาว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดนะครับจากปี 2023 เนี่ยก็ปรับมาเป็น 2022 เนี่ยซึ่งอาจมีการขึ้น 2 ครั้ง อันนี้ก็คือเป็นการคาดการณ์นะครับหลังจากที่มีตัวเลขเงินเฟ้อเกิดขึ้นนะครับภาวะทางเศรษฐกิจดูแล้วมีการฟื้นตัวเกิดขึ้นนะครับเพราะงั้นก็แน่นอนว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ มักจะเป็นเขาเรียกว่า safe haven นะครับเพราะงั้น เมื่อมีการปรับอะไรทางนโยบายทางการเงินพวกนี้นะครับย่อมมีผลกับทองคำที่เรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ผมขออนุญาตเอา ทองคำแบบกราฟเดือนมาเลยละกันถ้าใครจำได้เนี่ยอย่างช่วงปี 2013 เนี่ยที่เฟด ช่วงพฤษภาคม 2013 ที่เฟด ประกาศว่าจะอาจจะมีการลดวงเงิน QE นะครับช่วง tantrum นะครับก็ผมพาไปดูตั้งแต่ช่วง ประมาณนี้นะครับ เราจะเห็นครับอันนี้เราดูจากกราฟโดยตรงนะครับผมจะวิเคราะห์ทั้ง เทคนิคแล้วก็ fundamental นะครับร่วมกันให้ คนที่ติดตามฟังดูแล้วก็วิเคราะห์ พิจารณาดูนะครับว่าเป็นเราจะลงทุนแบบไหนหรือว่าเราจะทำยังไงนะครับก็อันนี้เป็นกราฟเดือนเลยนะครับกราฟเดือนของทองคำซึ่งแน่นอนว่ามันค่อนข้างจะแม่นในเรื่องของแนวโน้มสูงนะครับ เส้นอาจจะเยอะนิดนึงผมต้องกราบขออภัยเนื่องจากตีแนวรับไปเยอะก็คืออันนี้เป็นเส้นสีส้มนะครับเส้นสีส้มผมเนี่ยจะเป็นเส้นแทน25เดือนสีฟ้าจะเป็น50เดือนแล้วก็สีเหลืองจะเป็น100เดือนนะครับเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่เฟด เข้าสู่เขาเรียกว่าโซนของตัว subprime ใช่ไหมครับเหตุการณ์วิกฤตการณ์แฮมเบอร์เกอร์เนี่ย ที่มีการล้มลงของสถาบันทางการเงินเนี่ยทองคำขึ้นมาตลอดนะครับ ขึ้นมาตลอดแล้วก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ประมาณสัก 1,930 ช่วงนั้นนะครับต่อมาก็ขึ้นไปต่อไม่ได้ก็ลงมาพักแล้วก็พยายามจะขึ้นแล้วก็ขึ้นต่อไม่ได้นะครับจากนั้นมาก็เจอเส้นค่าเฉลี่ย25เดือนนะครับหรือประมาณ2ปีถูกไหม25เดือนคือ2ปี24เดือนโดยประมาณ พอที่ผมวงกลมไว้เนี่ยหลุดก็คือไหลเลยนะครับไหลเลยก็ใช้เวลาถึงประมาณ7ปีนะครับ2013ช่วงเดือน2013เดือน February นะครับกุมภาพันธ์นะครับซึ่งเฟดเนี่ยเริ่มประกาศจริงๆก็ประมาณช่วง เขาเรียกว่าช่วงพฤษภาช่วงนั้นนะครับที่ช่วงประมาณช่วงไตรมาส2นะครับที่ประกาศว่าจะทำ QE tapering หรือ QE tantrum นะครับหลังจากนั้นมาก็ ค่อยๆปรับลดแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยมาภายหลังนะครับจนกระทั่งขึ้นมาเป็น step เรื่อยๆนะครับทีนี้พอมาเกิดช่วง เราจะเห็นเทรนด์นะครับก็คือพอทำจุดต่ำสุดนะครับก็คือประมาณสัก 1,046 หมายความว่าอะไรหมายความว่าตั้งแต่ทำทองคำทำจุดสูงสุดนะครับ ตรงนี้เนาะวันนี้อาจจะเป็นคลิปนานนิดนึงก็ ทองคำทำจุดสูงสุดเนี่ยทองคำลงไปถึงประมาณเกือบ 50% นะครับ 50% นี่นับจากปี 2011 นะครับโทษครับปี 2011 ตอนเดือน กันยาเนาะ ลงไปเนี่ย 2015 นะครับเดือน ประมาณเดือนธันวาก็ประมาณ4ปีได้โดยประมาณนะครับ4ปีใช้เวลาที่ทองคำเนี่ย เป็นขาลงอย่างแท้จริงเพราะงั้นจุดนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นขาลงอย่างแท้จริงทีนี้ถ้าเราใช้ MACD เป็นตัวช่วยนะครับหากใคร ติดตาม MACD ด้วยนะครับ MACD ตรงนี้ครับก็เป็นจุดตัดแหละ เรามาดูกันตรงนี้เนาะ MACD เนี่ยเริ่มตัดกันที่ตรง1 February นะครับปี 2012 ถ้าเรามาดูกันอ่ะซึ่งตรงเนี้ย1 February เนี่ยมันก็เขาเรียกว่ายังมีลักษณะที่ว่าคือตัดลงมาแล้วแต่ว่ายังไม่ชัวร์แต่ว่าอันเนี้ยลงมาเส้น MA ซึ่งค่อนข้างแม่นมากกว่านะครับทีนี้หันกลับมาที่ปัจจุบันนะครับ อ่ะเรามาดูปัจจุบันเนี้ย MACD ของทองคำเนี่ยรายเดือนนะครับก็ตัดแล้วตั้งแต่ตอน1 February 2021 นะครับถ้าเราเห็นภาพตรงนี้เนาะก็คือหลังจากที่มันขึ้นไปจุดสูงสุดที่ 2074 ในเดือนสิงหานะครับ 2020 เนี่ยแล้วมันก็ลงมาเรื่อยๆนะครับผมลากเทรนมาเป็นแบบนี้แล้วกัน นะครับเทรนอันนี้ปรากฏว่ามันไม่ทะลุเลยเพิ่งจะมาทะลุช่วงประมาณเดือน พฤษภาคมปี 2021 แต่ว่าถ้าเราลากอีกเทรนหนึ่งเทรนข้างบนเนี่ยนะครับเป็นอารมณ์เหมือนแนวต้านนะครับ ก็จะพบว่ามันไม่ถึงเนาะมัน ไอ้แท่งเทียนเนี่ยมันไปถึงตรงนี้แล้วมันก็ตกลงมานะครับผมลองตีฟิโบนัชชีด้วยนะครับก็ได้ประมาณแบบนี้นะครับก็คือฟิโบนัชชีเนี่ย0คืออันนี้1คือ1915นะครับเป็นจุดที่เราให้ความสนใจทีนี้เราจะเกิดแท่งเทียนยาวมากนะครับคือถ้าใครรู้เรื่องศัพท์ของ engulfing นะครับก็คือเกิด bearish engulfing แบบเนี้ยซึ่งถ้าเราไปเทียบกันกับตอนช่วงนู้นนะครับก็หลังจากที่มันตัดลงมาแล้วก็มันก็ลงยาวใช่ไหมครับ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ตัดอันนี้แหละคือจุด keyword เลยผมจะอยากจะให้คำแนะนำก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้คือ25เดือนเหมือนกัน สำหรับผมนะถ้าเรามองยาวๆทองคำนะครับถ้าทองคำเนี่ยไม่สามารถรักษาแนวรับตั้งแต่ที่ผมตีไว้1677นะครับ ถึงประมาณสัก อันนี้คือ 1,694ผมว่าประมาณ 1,700 แล้วกันถ้วนๆเข้าใจง่ายดีแต่ถ้าใครอยากจำแม่นๆก็1677นะครับถ้าหลุดนะถ้าทองคำถูกเทขายแล้วหลุดแบบไอ้ตะกอนก่อนเหมือนตอนปี 2013 นะครับผมว่ามีสิทธิ์ที่ทองคำจะร่วงยาวนะครับอันนี้คือความเห็นผมนะ อันนี้คือความเห็นผมอาจจะไม่จริงก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยมีแนวโน้มที่จะหลุดเพราะงั้นกลยุทธ์อันนี้ก็แล้วแต่ตัวเรานะครับว่าเราจะมองยังไงเพราะว่าอันนี้คือ MACD ตัดลงแล้ว1ครั้งนะครับแล้วก็ RSI เนี่ยก็เริ่มลงแล้วนะครับแต่ว่ายังคง54คืออยู่ในโซนบวกก็จริงแต่ว่ามันเริ่มลงส่วน MCDX ก็เริ่มถอนกำลังลงนะครับทีนี้ ถามกลยุทธ์ผมแล้วกันถ้าถามกลยุทธ์เอาแบบคนมองยาวนะอันนี้เราไม่เอาเก็งกำไรนะ คือทองคำเนี่ยในระยะยาวมันขึ้นแน่ๆอยู่แล้วครับจะขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ขึ้น อาจจะขึ้นไปเท่าไหร่เท่ากับ 2,000 ไหมก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่นะครับแต่มันขึ้นแน่ๆแต่ว่ามันจะมีช่วงที่มันเป็นช่วงขาขึ้นแล้วก็ขาลงแล้วก็ไซด์เวย์นะครับทีนี้ตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงขาขึ้นซึ่งถ้ามันลงมาตรงนี้เขาเรียกปรับฐาน เพราะงั้นผมมองว่าประมาณ 1,700 ถ้วนหรือ 1,600 1,677 1,600 1,700ประมาณนี้ครับให้เราเฝ้าระวังแล้วกันตอนนี้คือไม่ต้องซื้อแล้วครับถ้าใครซื้อตรงนี้ไปก็หยุดก่อนนะครับทีนี้มาเฝ้ารอดูครับว่าตรงนี้เนี่ยมันจะรับอยู่ไหมถ้ารับไม่อยู่ คำถามคือมันลงไปถึงไหนอ่ะแล้วก็มาดูในอดีตนะครับ เวลาที่ตัวทองคำมันลงนะครับมันก็จะลงแบบมากๆนะครับทีนี้ถ้าใครเห็นเส้น trend line ตรงนี้ของผมเนาะอันนี้คือ trend line ซึ่งมีโอกาสนะครับผมขอตีครั้งนึง สมมุติว่าตอนนี้คือราคาทองคำอยู่ที่ เท่านี้นะครับ ประมาณ 1,700 นะ 1,763 ถูกไหมครับก็คือช่วงนี้เนาะ ผมลองตีลงมาดูตรงนี้แล้วกันแถวๆนี้ ก็จะพบว่าทองคำเนี่ยลงได้ถึงอีก 25% นะครับถ้าเอา trend line จุดนี้นะครับก็ทองคำน่าจะวิ่งอยู่ประมาณสักแถวๆ 1,300 ได้เลยนะครับประมาณนี้ อันนี้คือมองแบบ very very แบบ bad เลยครับแบบ severe แบบ worst case scenario คือในสถานการณ์ที่แย่ที่สุดนะครับหรือมันอาจจะลงมาแล้วก็เด้งขึ้นลงมาแล้วก็เด้งขึ้นได้นะครับเพราะงั้นอันนี้คือการมองแบบไกลๆว่าเลวร้ายสุดเนี่ยลงได้ถึง 25% จากวันนี้นะไม่เอาจากจุดสูงสุดนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราดูแล้วว่าmaximum drawdown ของตัว ทองคำช่วงนั้นนะครับมันลงไปถึง 45% เนาะใครจำได้ประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้าผมอยากจะตีตรงนี้บ้างแต่ถ้า 45% สูงสุดของทองคำ ในโซนที่เป็น แบบนี้แหละลงไปเท่าไหร่ 45% เหมือนกันนะครับ ก็จะลงไปได้ถึงแถวๆนี้เลยคือ 1,138 นะครับซึ่งเยอะนะเยอะเยอะอันนี้ใครเปิดฟิวเจอร์นี่ช็อกเลยนะครับเพราะงั้นอันนี้คือแนวเขาเรียกว่าเวลาลงทุนต้องมอง worst case ไปด้วยนะครับอย่ามองแต่ว่ากำไรอย่างเดียวนะอันนี้ก็คือผมก็บอกไว้ว่าประมาณพัน เนี่ย1,135นะที่ไปถึงได้นะครับเพราะงั้นหรือเอาเราเส้น200เดือนเฉลี่ยก็ได้200เดือนมันก็ค่อนข้างจะแน่ทีนี้200เดือนก็จะตกประมาณ 1,190 หรือ 1,200 นะครับ แต่ว่าอะไรแต่ว่าทองคำเนี่ยถ้าเราติดตามมาเนี่ยมานานแสนนานนะครับ มันหลุด200เดือนเนี่ยยากมากๆตั้งแต่ปี 2003 นะครับเพราะงั้นผมก็มองว่าเฮ้ยมันคงไม่ถึง45หรอกอย่างเลวร้ายสุดก็คือประมาณ 1,200 ถ้วนละกันโดยประมาณนะครับ อันนี้คือการมองในแง่ worst case scenario นะครับทีนี้ถ้าเรามามองสั้นๆบ้างเราใช้เป็นกราฟ week แล้วกันนะครับ กราฟ week เนี่ยเราก็พบว่า จุดแนวรับ ตรง 1,768 ตามฟิโบนัชชีเนี่ยหลุดเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังอยู่ในแนวรับที่เป็น 1761 อยู่นะครับเพราะงั้นอีกแนวรับหนึ่งที่น่าสนใจคือ 1733 นะครับสำหรับกราฟรายสัปดาห์นะครับแล้วก็ตัวประมาณสัก เส้น100 สัปดาห์นะครับเส้นสีเหลืองก็คือ 1,713 นะครับซึ่งสำหรับผมนะถ้าเรามาดูกราฟรายสัปดาห์เนี่ยตั้งแต่ทองคำเป็นขาขึ้นตั้งแต่ตอนช่วง 2018 นะครับมันไม่เคยหลุด เส้น100วันไอ้100สัปดาห์โทษครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแม้ตอนนี้จะลงแรงสุดนะครับมันก็ไม่เคยหลุดเพราะงั้นผมมองว่าอันนี้เป็นจุดวัดใจจุดที่1ถ้าใครอยากซื้อนะผมว่าจุดวัดใจที่1คือ 1,715 ให้ตัวเลขนะครับจำไว้นะครับ 1,715 1715 เป็นจุดวัดใจของทองคำรอบนี้ในเดือนมิถุนาเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ที่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหลุดแบบง่ายดายนะ ผมว่าทองคำน่าจะมีแนวโน้มเป็นขาลงเกิน 80% แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ดูแนวโน้มลงแล้วเพราะว่า คือแท่งแดงมันยาวมากนะครับ ใครจำได้เวลาทองขึ้นเนี่ยขึ้นแบบขึ้นก็โหดลงก็โหดเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นอันนี้คือต้องดูดีๆนะครับสำหรับทองคำแล้วก็ตัว MACD เนี่ย เหมือนกำลังจะตัดแล้ว แม้ว่ามันจะเพิ่งตัดขึ้นมาแต่นี่มันก็เรา เพราะงั้นบอกไม่ได้นะครับ อาจจะมีแรงซื้อกลับมาก็ได้ อาจจะไอ้ที่ผมพูดมาที่พูดแล้วดูน่ากลัวเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ แต่ว่าการที่เฟดประกาศแบบนี้ย่อมมีผลแน่นอนในการที่ทำให้ เขาเรียกว่าทองคำถูกเทขาย เพราะว่ามันมีการขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนะครับ ทีนี้คำถามคือดอกเบี้ยที่มันขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวกับทองจริงๆหรือเปล่านะครับ คือผมอยากให้มาดูเรื่องปัจจัยพื้นฐาน คือจริงๆแล้วทองคำเนี่ยมันต้องดู real yield นะครับ real yield เนี่ยสัมพันธ์กับทองคำคือถ้า real yield มันเป็นบวก ทองคำจะมีความน่าสนใจน้อยลง ถ้า real yield มันเป็นลบ ทองคำจะมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้คือ real yield ที่แท้จริงนะครับ ของการใช้ US Treasury 10 year ในการเข้ามาประกอบกับ inflation นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าในช่วงผมซูมไกลๆออกแล้วกัน 5 ปีเนาะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย real yield มัน drop ลงเรื่อยๆนะครับ ก็มันเป็นสาเหตุว่าทำไมทองคำมันถึงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งช่วงโควิดอ่ะถ้าใครจำได้ก็คือเห็นไหมมีการ drop ของ real yield ติดลบติดลบติดลบมากขึ้นอย่างเงี้ยทองคำอ่ะ outperform แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทองคำเนี่ยโดดเด่นขึ้นมา เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ใช่ช่วงครับทองคำถูกเทขายเยอะ ก็คือเนี่ยช่วงเนี้ยที่มันมีการ real yield มันดีดขึ้นมา แม้ว่าจะเป็นการติดลบ แต่ว่าเขารู้สึกว่าทองคำมันดูน่าสนใจน้อยลงเวลา real yield ดีดขึ้น เพราะงั้นอันนี้คือสัญญาณที่เราต้องจับตาดูนะครับว่า real yield ที่กำลังดีดขึ้นเนี่ยมันจะดีดขึ้นไปยังไง ถ้าแนวโน้มมันดีดขึ้นปุ๊บอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่ทองคำจะถูกเทขายอีกเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามันอยู่นิ่งๆอย่างนี้ก็อาจจะไม่ใช่แล้วก็ได้นะครับ นอกจากนี้ปัจจัยอื่นเราต้องดูที่ Dollar Index นะครับ Dollar Index เนี่ยผมพามาดูภาพกว้างๆเลยละกัน คือ Dollar Index เนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากที่การประชุมเฟดเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งก่อนเนี่ยมันถ้าเราดูเทรนด์ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแนวโน้มขาลงถูกไหมคือ Dollar Index อ่อนค่า คือเวลาดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ยทองคำมันจะขึ้น แต่ว่าช่วงไหนก็ตามที่ดอลลาร์แข็งค่าเป้งแบบแข็งโป๊กขึ้นมานะครับ มันก็ทำให้ทองคำถูกเทขายกัน ซึ่งเห็นไหมครับ โอ้โห อาทิตย์หนึ่งเนี่ยล่อมาขึ้นขนาดนี้ ก็ make sense กับการที่ทองคำถูกเทขายนะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าหลักการในการดูของตัวสินทรัพย์อย่างทองคำนะครับ ใครสนใจก็ลองติดตามตัวเลขของตัวดัชนีนี้ไว้นะครับ ซึ่งถ้ามันขึ้นเป็นขาขึ้นแบบแล้วไปชนตรงนี้นะครับ ประมาณ 94 เนี่ย โอ้ผมว่าทองคำก็เละเทะได้เหมือนกันนะครับ แต่กลับกันถ้าชนแล้วลงมา คือเป็นแนวต้านที่ คืออันเนี้ยเดิมทีเนี่ยมัน ถ้าเราดูนะครับ หลังจากหลุดอันนี้มาเนี่ยดัชนี Dollar Index เนี่ยไม่เคยเขาเรียกว่าไม่เคยไปแตะ ทะลุเส้น50 สัปดาห์นะครับเส้นสีฟ้าเนี่ย แต่ตอนนี้มันยืนเหนือได้แล้ว ก็มีความน่าสนใจว่าเฮ้ยมันจะแปรเปลี่ยนกลายเป็นดอลลาร์แข็งค่าขึ้นจริงๆหรือเปล่านะครับ ต่อมาก็ดูเรื่องของตัว US 10 year นะครับ อ่ะก็ปกติแล้วเนี่ยถ้าค่านี้มันดีขึ้นเนี่ยทองคำมันก็จะเขาเรียกว่ามีความน่าสนใจน้อยลงแต่ว่าอย่างที่บอกคืออันเนี้ยมันดู sideway แล้วมันดูไม่ค่อย sig เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมีนัยสำคัญเท่าไหร่เพราะงั้นผมว่าการขึ้นของทองคำโทษครับการลงของทองคำรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหลักๆน่าจะเป็น dollar index pure ๆเลยนะครับที่มีผลกระทบตรงๆนะครับ ต่อมาเราพามาดูปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือปัจจัยเรื่องของตัว ETF inflow outflow นะครับของการไหลเข้าทองคำในการเข้ามาซื้อนะครับอันนี้ก็คือล่าสุดคือตอนนี้ ETF GLD เนี่ย SPDR เนี่ยที่เป็น ETF ที่กองทุนที่ลงทุนในทองคำแท่งที่ใหญ่สุดในโลกเนี่ยตอนนี้เขาถือครอง 1,053 ตันนะครับคำถามคือ 1,053 ตันเป็นยังไงก็เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยก็คือ ช่วงที่ทองคำเป็นขาขึ้นมาโดยตลอดนะครับก็คือขึ้นไปจนถึงประมาณสัก February 13ถ้าใครจำได้เมื่อกี้ผมโชว์กราฟหลังจากนั้นมาราคาทองคำก็ดิ่งลงเพราะว่ามีการเทขายลงมาเรื่อยๆถูกไหมครับแล้วก็มีการกลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่งเหมือนกันอันนี้คือหลังจากตอนช่วง 2019 เนี่ยทองคำถูกกว้านซื้อเรื่อยๆนะครับแล้วก็ต่อมาจนถึงจุดพีคประมาณสัก ช่วง สิงหาจนถึงประมาณปลายปีที่แล้วเนี่ยครับก็ถึงจุดสูงสุดต่อมาก็ลงเทน้ำเป็นน้ำไหลเลยนะครับ คือขายทิ้งตลอดจนมาช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีแรงซื้อกลับแล้วมาดูเป็นรายเดือนนะครับ ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยมีการเทขายทองคำเยอะมากครับก็10นี่ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่กุมภามีนาเนี่ยเยอะนะครับเราเริ่มชะลอการขายตอนเมษาต่อมาพฤษภาเข้ามาซื้อเยอะมากๆนะครับมิถุนาเนี่ยก็ยังเข้ามาซื้ออยู่นะครับแต่ว่ามิถุนาตอนนี้เนี่ยมันผ่านไปวีคที่คือตอนนี้มัน20แล้วถูกไหมครับเพราะงั้นถ้าเทียบกับพฤษภาเนี่ยแรงซื้อมิถุนามันน้อยลงแล้ว ลองดูเทียบกับ 2020 ที่ทองคำขึ้นเป็นแบบขึ้นมโหฬารนะครับเห็นไหมซื้อทั้งปี 276 นะครับอย่างช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยครับเห็นไหมครับมีการซื้อกันแบบ 152 353 นะครับตอนนี้ก็เป็น sideway ซื้อไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ลดลงมานะครับแต่ปี 2013 เนี่ยสำคัญคือ keyword เลยมีการปรับลงของราคาทองคำแบบครั้งมโหฬารคือมีการขายเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณทั้งปีเนี่ย552 ถ้าเราหาร 12 เนี่ยจะตกประมาณ 40 เพราะงั้นเลข 40สำหรับผมอ่ะคือถ้ามากกว่า 40แสดงว่าเฮ้ยคุณขายจริงว่ะ เพราะงั้นถ้าแบบเนี้ยประมาณ 45ถึง50นะครับถ้ามีการขายแบบเนี้ยแสดงว่าของจริงจะลงเละเทะเพราะงั้นอันนี้เรามาลองดูกันว่ามิถุนาเป็นยังไงแต่มิถุนาอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะยังบวกลบแต่ผมว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมเฟดอีกรอบนึงตอนสิงหานะครับถ้าไอ้ช่วงกรกฎาสิงหามีการเทขายแบบมโหฬารประมาณแบบกุมภามิถุนากุมภามีนาเนี่ยผมว่า ทองคำอาจจะมีสิทธิ์คือถ้าเฟดหยุด QE จริงๆถ้าเฟดลดสภาพคล่องจริงๆนะครับมีแนวโน้มที่ real yield จะดีดขึ้นนะครับดอลลาร์ index แข็งค่ามากขึ้น ปีนี้ทองคำอาจจะกลายเป็นขาลงอย่างแท้จริงแล้วก็ได้ถ้ายิ่งหลุดเส้นในตัว 25 เดือนที่ผมบอกที่ประมาณ 1,677 หรือ 1,700 ถ้วนโดยประมาณนะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนเนี่ยในการเข้าซื้อทองคำรายวันนะครับของมิถุนาก็ยังเป็นโซนสีเขียวอยู่ก็คือซื้อมากกว่าขายนะครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของแง่โควิดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆถ้าเราไม่นับฝั่งเอเชียนะคือฝั่งประเทศพัฒนาแล้วดีขึ้นเรื่อยๆทั้งอังกฤษทั้งฝั่ง ตะวันออกกลางนะครับแล้วก็ทั้งฝั่งอเมริกานะครับซึ่งผมว่าปัจจัยเรื่องการกังวลโควิดเนี่ยมันแทบไม่มีในทองคำแล้ว เพราะงั้นถ้าปัจจัยโควิดในการกังวลทองคำไม่มีเนี่ย แบบนี้เนี่ย ทองคำก็จะถูกกดดันเพราะว่า มันคลี่คลายเรื่องปัญหาโควิดการเปิดประเทศเริ่มชัดเจนมากขึ้นนะครับเราเริ่มมีการ travel bubble นะครับมีการเปิดประเทศมีการเที่ยวภายในประเทศแล้วก็เที่ยวข้ามประเทศมากขึ้นการบินเริ่มกลับมาดำเนินกิจการได้ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ก็เป็นความเห็นของผมสำหรับการลงทุนทองคำซึ่งต้องบอกว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่พูดนานนิดนึงแต่ว่ามันค่อนข้างสำคัญอยากให้ทุกคนฟังแล้วก็ตัดสินใจดีๆโดยหลักการผมก็ยังเหมือนเดิมคือถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะ กังวลอาจจะลดทองคำสัดส่วนถืออาจจะเหลือจากเท่าไหร่ไม่รู้เหลือสัก 5% ก็ได้ผมว่าควรถือบ้างนะครับไม่ควรไม่ถือเลยนะครับแล้วก็ อย่าไป all in อย่าไปลงเงินเยอะก็ค่อยๆเก็บเพราะเราไม่รู้ว่าจุดต่ำสุดมันอยู่ที่ไหนนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันขึ้นมาแล้วเรารู้สึกยังพอใจก็ทยอยขายได้ตามที่เป็นแนวต้านนะครับซึ่งเรากลับมาอีกครั้งนึงเผื่อใครอยากจะขายถ้าดูเป็นแนวต้านนะครับก็ตามที่ผมตีไว้เลยนะครับแนวต้านสำคัญตอนนี้ก็จะเป็นประมาณ 1,800 อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ 1825 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะกลับไปถึง 1,860 1,850 เหมือนรอบที่แล้วไหมแต่ว่าถ้าอยู่ในโซนเนี้ย 1,800 1,825 ใครมีต้นทุนต่ำตรงนี้อยากจะรินขายออกก็น่าสนใจนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันถึงตรงนี้จริงก็จะรินขายออกบ้างก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องตกใจขายหมดนะครับอันนี้เป็นข้อมูลซึ่ง ลองไว้ใช้ประกอบการพิจารณาแล้วกันนะครับส่วนกองทุนเนี่ยจะซื้อแบบ hedge หรือไม่ hedge ก็ได้ถ้า hedge ก็จะเป็นแบบ ดูตามค่า US ดอลลาร์เลยนะครับถ้าไม่ hedge ก็คือดูเรื่องของตัวค่าเงินบาทเพราะว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันมีการอ่อนค่าอย่างรวดเร็วเห็นไหมครับ 31.468 หมายความว่าถ้าเราซื้อ ทองแบบที่เราไม่ hedge ก็คือซื้อคล้ายๆอารมณ์ทองเยาวราชอ่ะ ยิ่งค่าเงินอ่อนเท่าไหร่เราจะยิ่งได้กำไรค่าเงินบาทอ่อนนะครับหมายความว่าถ้าเราขายตอนทองคำที่33บาทต่อ1 US ดอลลาร์เนี่ยเราจะได้กำไรเยอะมากนะครับแต่หมายถึงว่าเราต้องซื้อทองคำตอนที่ค่าเงินบาทแข็งนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นหลักการในการ ลงทุนทองคำสำหรับมุมมองประจำอาทิตย์นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงเรามาติดตามกันในอาทิตย์หน้าว่าทองคำจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ